จ้าพี่นี่มาซื้อเนื้อหมูในตลาดเนาะค่ะเนาะ แต่ตี 5กว่าๆค่ะพี่น้อง ร้านเพิ่นยังเปิดไฟอยู่เด้อค่ะ พี่นี่มาออกมาซื้อหมูไปเฮ็ดลาบเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะแม่ค้าเพิ่น
นี่จะเอาไส้มัน
แม่ค้าขายหมูอยู่บ้านของพี่นี่เนาะค่ะเนาะพี่นี่ไปซื้อ50
เอาใส่แบบนี้
บาท ซื้อไส้ซื้อตับซื้อโน่นนี่นั่น
เอาใส่แบบนี้เอาไปเฮ็ดลาบไหมล่ะแล้วก็
ก็
เอาตับแหน่จักหน่อย
ได้เอามาเตรียมเฮ็ดอาหารให้สามีแบบ
แล้วก็หมูบดอีก50 บาท
มีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ
อันนี้เอาประมาณเท่าไหร่
ก็ซื้ออยู่ประจำนั่นล่ะค่ะนำเพิ่นเนาะพี่นี่ก็ได้ออกมาแต่
นี่แหละนั่นแหละ โอเคแล้วจ้ะ
ตับหน่อยนึง
ดึกเฮ็ดงานเฮ็ดหยังแล้วก็มาซื้อกับข้าว
ตับหน่อยหนึ่ง แล้วก็หนัง
ได้มีโปรแกรมในการ เฮ็ดกับข้าวแบบใช้เวลาแบบคล้ายๆกับว่า
เอาใส่อีกแหน่จักหน่อย
เตรียมพร้อมน่ะค่ะพี่น้องคะเตรียมพร้อมเฮ็ดกับข้าวให้สามีมันสิได้แบบสบายๆบ่แม่นว่า
เพราะว่าสิเอาไปต้ม แซ่บนำ
หน่อยนี่ซ้ำนี่บ่
ถึงเวลาแล้วจั่งมาบ่แม่นเดะจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะมื้อนี้สิมากินลาบหมูเนาะค่ะเนาะ ลาบหมูมื้อนี้กะ จ้ะให้แฟนพี่นี่จัดการเลยเนาะจุเม็ดอ่างเคเดียง
Mhm.
ต้มแซ่บต้มแซ่บ อุ้ย ต้มแซ่บมีอะไรบ้าง ต้มแซ่บก็มีไส้กับ ซี่โครงหมูเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็สิใส่ จัดการเลยค่ะที่รักขาพี่นี่ก็จะใส่ ซอสผักชีอะจูดี
Ouais, je prends pas.
ใส่พริกนิดหน่อยเพราะว่าแฟนพี่นี่บ่มักพริกเนาะ พี่นี่ก็สิใส่พริกของพี่นี่แบบเต็มที่คือกันล่ะ เอาที่รักพริก อันนี้ก็หอมหอมก็ใส่ต้มแซ่บนำแต่บ้าน เอ้ยใหญ่ๆ หอมหอม ใส่ไผใส่มันเด้อ อย่าว่าให้กันเด้อพี่นี่ก็สิใส่ต้มแซ่บใส่กับต้มแซ่บนำค่ะพี่น้องค่ะ ชี่ อันนี้ด้วยที่รัก
Moi, j'ai mis déjà.
Déjà fini.
Mhm. Ouais, c'est bon.
ไม่ใส่เยอะหรอกแฟนพี่นีไม่ชอบอะไรสดๆ อันนี้ บะละเซน c'est les feuilles de bergamote นะที่รัก
Bergamote, j'ai mis.
T'as mis déjà?
Ouais. Moi, j'adore ça, c'est vraiment excellent.
แฟนพี่นี่บ่ใส่อันนี้ดอก บ่ใส่ผงชูรสแต่สร้าง พี่นี่ก็ใส่ของพี่นี่นี่ตามภาษา เนาะ อุ้ยเฮ็ดเป็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดไผเฮ็ดมันแต่ว่าคันเผ็ดมากอย่าว่าพี่นี่เด้อ เอาพี่จุดอนเลยปลาร้าที่รัก เอาข้าวคั่วไหมที่รักจ๋าฉันไม่มีนะ ข้าวคั่ว เอา อ่ะใส่ไอ้นี่ที่รักจะได้ง่ายขึ้น ชีวิตจะได้ง่ายขึ้น ทำอะไรให้มันง่ายๆขึ้นเด้อพี่น้องคะ Ça tu mets beaucoup c'est bon hein tu mets pas beaucoup ça donne pas bien hein chouchou.
Bon, je vais corriger l'assaisonnement, ouais.
เขาบอกว่าเขาจะชิมดูก่อน แฟนพี่นี่ว่าชิมดูก่อนว่าซั่นค่ะพี่น้อง พี่นี่ก็เฮ็ดตามสไตล์ของตัวเองนั่นแหละจ้ะ อุ้ยลาบพี่น้องค่ะ
Bon, ça c'est déjà le lapement
ลาบหมู
professionnel.
ลาบหมูมืออาชีพเพิ่นว่า ไปกินอยู่ตามเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ให้หลายเด้ แต่ว่า เฮ็ดบ้านเจ้าของก็ซื้อมา50 บาทก็ได้เก็บใส่ตู้แข็งอีกเด้ค่ะ เก็บใส่ตู้แข็งอีกสองที่ ไว้ถ้ากินกับมาม่า กินกับต้มจืดอิหยังประมาณสิค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ กินอยู่บ้านเจ้าของมันก็มีแบบว่า ผักก็จะมีเยอะแยะเลยค่ะ พี่น้องมีแตงมีมะเขือ มีสลัดสวนแล้วก็มี พริกลูกโดดพี่นี่ก็จะกินต่างหาก เขาจะชิมก่อนจึงสิเติมว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ซิมโลดจ้ะที่รักซิมโลด อืม อืม โดดพี่น้องค่ะ ตายตายมื้อนี้จะบ่กินข้าวหลายบ่เนาะ เป็นลาบเอาเอง เอาแต่ตัวแม่ม
Mhm.
เฮ็ดเจ้าของ แต่ว่าอย่าโทษผู้อื่น เพราะว่าพี่นี่เฮ็ดให้เรานี่ แล้วสิว่าเข้มโพดแล้วสิว่าเผ็ดโพดแล้วสิว่าเปรี้ยวโพด ทำเองเลยค่ะที่รัก อย่างน้อบัดนี้
Mhm.
ไม่ใช่ผักชีนะที่รัก
Non, non, tu n'as pas.
ก็นับชู
Bon appétit.
กินข้าวให้อร่อยนะซี่ของ
Rajouter.
อือฮึ ทีนี้เฮ็ดเข้มจักหน่อยของเจ้าของ โอ้ยเสียเปรียบเจ้าของและบัดนี้ ถ้าจะเป็นต้มอร่อย ต้มแซ่บ
Mmh. Non.
อือฮึ
Mmh.
แซ่บบ่
Mmh.
จัดจ้านขนาดเลยของพี่นี่ Ça va bien ensemble.
Mhm.
ลืมใส่ผักกัน ชีใบเลื่อย
C'est super bon.
แซ่บหลายว่าซั่นแซ่บแห้งแซ่บแห้งสวัสดี C'est très très bon.
On peut faire comme on aime.
อือฮึเขาใส่ตามรสชาติที่เรากิน ที่เขากิน ผักชีเก็บมาจากบ้านน้องสาวกินลงไปไม่มีสารพิษทำไปทุกวันก็ได้วิชาการทำกับข้าวไทย ถ้าบังเอิญพี่นี่บ่ได้ไปสวิตนำเราก็สิเฮ็ดกินเป็น ใส่พริกปลายซ้อนสำหรับคนต่างชาติกินค่ะพี่น้องค่ะ ตาอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ บักแตงเนาะภาษาฝรั่งเศสว่า concombre เนาะ concombre สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย.